เราต้องคิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
ถ้าช่างอยู่ในนี่มัน
โอเคครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวรีวิวนะครับผม ไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าเขาเรียกว่าเป็น
มะค่าโมง
เป็นแผ่นเลยเนาะ
เป็นแผ่น
แผ่นใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ รายละเอียด
มะค่าโมง มะค่าโมง 210
200 210 พอ
กว้าง 210 เซน
หน้ากว้างนะครับ 210 เซนนะครับ
กลางแผ่นเลยนะ กลางแผ่น
กลางแผ่นเลยนะครับ เอาให้ดูประมาณนี้ เออ ครับ โอเคครับ 210 นะครับ ความยาวหรือความกว้าง ความยาว
เออ ตัวนี้ความยาว
ความยาว แล้วก็ส่วนด้านกว้างนะครับ เอา
ด้านกว้าง
หน้าเมตรเนี่ย
เราเอาแค่นี้ เอา เราแค่นี้
เอาแค่ 120
120
นะครับ เมตร 20 นะครับ แล้วก็หนาครับ
ความหนาอยู่ที่ 3 นิ้ว 3 นิ้ว
หนา 3 นิ้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มะค่าโมง เอาธรรมชาติประมาณนี้เลย เดี๋ยวผู้กองไปอยู่ด้านหน้านะครับ จะได้เห็นคนว่าแผ่นไม้กับคนใหญ่ขนาดไหน คน 180 ครับ นี่นะครับผม สวยมาก สวยมากแผ่นนี้นะครับ
ถ้าวัดความยาวตัวนี้ปีกมันปีก ปีก ปีก เขาเรียกปีก ปีก
สมมติว่าถ้าวัดปีก
ปีกเหมือนปีกหงส์ปีกนก
ปีกหงส์ปีกนกก็ว่ากันไป
290
290 เซนติเมตร โอ้ จุเลยครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวพลิกให้ดูครับ
พลิกให้ดูเลย ส่วนรายละเอียดที่รอยแตกร้าวเป็นธรรมชาตินะครับ เราจัดเก็บรายละเอียดให้หมดเลย
พร้อมใส่ขาเลย
พร้อมใส่ขา พร้อมติดตั้งนะครับ ไม้ เขาเรียกว่าไม้ยุคเก่า ไม้เก่าเลย
ไม้คู่ป่าคู่เมืองเลยนะ
ไม้คู่ป่าคู่เมืองนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ในยุคนี้ค่อนข้างที่จะหายาก
มีแล้วครับ
คอยดูว่าใครจะเป็นเจ้าของแผ่นนี้นะครับ รอชมนะครับว่าท่านไหนมีบุญวาสนาได้ครอบครอง
ตัวนี้ผมใส่ขาพร้อมที่พักเท้าให้ ที่พักเท้าเลย
ครับ
ใส่ขาพร้อมเท้า ราคานะ ราคาที่ 65,000 ครับ สำเร็จเลย
65,000 บาทนะครับผม ไม้มะค่าหน้าเมตร 20 ถ้าความยาวนะครับ นับจากปีกเลย 290 หนา 3 นิ้ว ที่สำคัญคือหนา 3 นิ้วด้วยครับผม เอาแบบฟรีฟอร์ม เอาแบบธรรมชาติไปเลย ประมาณนี้ครับ ไม้เก่าไม้แก่นะครับผม ท่านไหนชอบนะครับ สนใจ
นี่จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่าง อยู่ข้างล่าง
ส่วนนี้จะเป็นด้านล่างนะครับ
ด้านบนอยู่นี่
ครับผม โอ้โห สวยกิ๊บเลย ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี ดูท่วมหัวผมเลยเนี่ย
ส่วนท่านไหนชอบนะครับ ไม่มีแค่แผ่นเดียวนะ มีหลายแผ่นนะครับ ประมาณนี้จะเป็นแว่นใหญ่เลย แว่นใหญ่ 170 200 นะ หน้ากว้าง หน้ากว้างนะครับผม สนใจก็ พิมพ์ได้นะครับ แต่แผ่นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ เปิดแล้วนะครับ 6,500 บาท พร้อมติดตั้งเลย เออ 65,000 โอ้โห พูดผิดแล้ว เดี๋ยวลูกค้าตะลุมเลย 65,000 บาทนะครับผม ใส่ขาให้ด้วย ขาก็คือขาไม้ธรรมชาติ
ขาไม้ธรรมชาติ
ครับผม โอเคครับผม
เป็นขาไม้ประดู่นะครับ
น่าจะเป็นขาไม้ประดู่นะครับผม
ไม้นี่เราหาไม่ได้นะ
สนใจนะครับ ทักผู้กองมีโต๊ะ หรือเกษตรมีโต๊ะนะครับผม สนใจทักเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ ไม้มะค่าโมงเก่าๆ แนะนำครับผม